ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ นายอนุทินชาญวีรกูลรักษาการรองนายกรัฐมนตรีและรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวถึงเรื่องการเมืองตอนนี้ว่าพรรคภูมิใจไทยยืนยันเคารพกติกาแม้ว่านายเศรษฐาทวีสินจะพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปแล้วแต่แกนนำก็ยังคงเป็นพรรคเพื่อไทยที่จะต้องมีการเสนอชื่อผู้ชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีพร้อมย้ำว่าพรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคร่วมลำดับที่สองในรัฐบาลจึงจะต้องพร้อมสนับสนุนพรรคเพื่อไทยในการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีไม่มีแอบไปบ้านนี้มุดไปบ้านนั้นไม่มีอยู่แล้ว พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรักษาการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเดินทางเข้าทำเนียบรัฐบาลเพื่อเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์โดยพลตำรวจเอกพัชรวาทได้รับโทรศัพท์พูดคุยกับปลายสายว่ามีอะไรเดี๋ยวส่งข่าวกันนะโอเคครับ เมื่อถามถึงวงหารือพรรคร่วมรัฐบาลที่บ้านจันทร์ส่องหล้าเมื่อวานนี้ก็กล่าวแต่เพียงว่าไม่รู้ไม่รู้พร้อมโบกมือไม่ตอบคำถามส่วนการเสนอใครเป็นนายกรัฐมนตรีพรรคพลังประชารัฐเห็นด้วยหรือไม่ก็ตอบเพียงสั้นๆว่าต้องไปถามหัวหน้าพรรค นายวราวุธศิลปอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาทำหนังสือถึงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกของพรรคชาติไทยพัฒนาเชิญประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกของพรรคชาติไทยพัฒนาเป็นกรณีพิเศษในวันพรุ่งนี้เพื่อพิจารณาระเบียบวาระการประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบหก ปีที่ สอง ครั้งที่ สิบห้า เป็นพิเศษเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรจะได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีตามมาตรา หนึ่งห้าเก้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ตำรวจวิสามัญหนุ่มอาละวาดเสียชีวิตพี่ชายคาใจทำเกินกว่าเหตุหรือไม่แถมมีท่าทีแปลกๆไม่ยอมให้ดูศพในที่เกิดเหตุโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บางรักวิสามัญนายมงคลกมลสวัสดิ์ภายในซอยนราธิวาสราชนครินทร์หนึ่งที่เกิดเหตุมีเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจนอกเครื่องแบบของสน.บางรักสองนายยืนรอมอบตัวในที่เกิดเหตุโดยให้การว่าก่อนเกิดเหตุรับแจ้งว่ามีชายเมาสุราอาละวาดอยู่บริเวณหน้าร้านซิมพีจึงไปตรวจสอบพบชายยืนอาละวาดอยู่จริงขอตรวจค้นร่างกายผู้เสียหายจึงชักอาวุธปืนออกมายิงแบบไม่ยั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบทั้งสองนายจึงต้องหลบและยิงตอบโต้กลับไปส่งผลให้นายมงคลถูกยิงเสียชีวิตทันทีขณะที่นายสุขสมพี่ชายเล่าว่าน้องชายจับได้ว่าแฟนสาวซึ่งเป็น พี อาร์ ได้มาติดสาวทอมที่ร้านใกล้ที่เกิดเหตุคาดว่าคงจะมาตามหาแฟนสาวที่ร้านกระทั่งเกิดเหตุขึ้นแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจทำแปลกๆไม่ยอมให้ญาติเข้าไปดูศพและห้ามถ่ายรูปอยากถามตำรวจว่ากระทำเกินกว่าเหตุหรือไม่และอยากจะเรียกร้องความยุติธรรมให้กับน้องชายสำหรับน้องชายเคยมีคดีร่วมกันฆ่าผู้อื่นเมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมาแต่ศาลตัดสินยกฟ้องไปแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวร่วมกันจับกุมตัวชายชาวเกาหลีใต้พร้อมของกลางยาไอซ์ ยาอี รวมถึงการกระทำผิดหลบหนีเข้าเมือง โดยควบคุมตัวไปขยายผลเพื่อดำเนินคดี ทั้งนี้หลังสืบทราบว่ามีชายชาวเกาหลีใต้หลบหนีเข้ามาในประเทศไทยด้วยช่องทางธรรมชาติ และมีพฤติกรรมเสพและพกยาเสพติด จึงติดตามสืบสวนหาข่าวและจับกุมตัวได้ เชิญตัวมาสอบสวนตรวจสอบเอกสารหนังสือเดินทางซึ่งไม่พบ ตรวจค้นภายในบ้านพักพบยาไอซ์น้ำหนักรวม หนึ่งจุดห้า กรัม และยาอีน้ำหนักรวม ศูนย์จุดสี่ กรัม พร้อมอุปกรณ์เสพยาเสพติดในห้องรับแขก โดยผู้ต้องหารับว่าเป็นของตนจริง เบื้องต้นควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหา เป็นบุคคลต่างด้าวเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งโดยผิดกฎหมาย ครอบครองยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งโดยผิดกฎหมาย ทั้งนี้จะส่งตัวดำเนินคดีตามกระบวนการของกฎหมายต่อไป ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ